ลุกมาฟ้อนมารำกันได้เด้อ
ระบบเศรษฐกิจพอเพียงของผมเริ่มได้ใช้งานแล้วล่ะครับ หลังจากที่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกพืชต่างๆ เพื่อเป็นการออมสินหรือเป็นการออมอาหารไว้ทานไว้กินนั่นแหละครับพี่น้องครับช่วยประหยัดต้นทุน วันนี้มีพี่น้องแฟนเพจหลายคนบอกว่าอยากให้ผมสอนการทำผัดเผ็ดไก่บ้านที่ผมลงคลิปเรียวไปเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแบบเคล็ดลับแบบไม่ลับนะครับ ให้พี่น้องได้ทำตามกันเลยครับพี่น้องครับไก่บ้านที่ได้มาเราก็จะมาบั้งหรือหั่นเป็นชิ้นๆตามใจชอบเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องพริกแกงก็นี่เลยครับ หอมแดงกระเทียมข่าซอยตะไคร้ซอย มีกระชายแล้วก็พริกแห้งพริกสดตามนี้เลยครับพี่น้องครับนำมาโขลกทุกอย่างให้เข้ากันก่อนอื่นก็เติมของดับคาวกันก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> ตำทุกอย่างให้แหลกให้แหลกแบบละเอียดเลยนะครับ หรือถ้าพี่น้องมีพริกแกงก็เอามาผสมกันก็ได้นะครับ มันจะทำให้รสชาติยิ่งนัวครับ อย่าลืมใส่กะปิลงไปครับพี่น้องครับโขลกทุกอย่างให้แหลกเหมือนพริกแกงที่เขาขายตามร้านเลยก็ได้ครับ หรือจะไม่ชอบแบบนั้นจะเอาแบบหยาบๆพอประมาณเหมือนที่ผมโขลกอยู่นี้ก็ได้ครับ หลังจากนั้นตั้งหม้อ ใส่น้ำมันแล้วก็เอาพริกแกงของเราไปผัดให้หอม แล้วก็ใส่เนื้อไก่ของเราลงไปครับ ผัดทุกอย่างให้หอมแล้วก็สุกพอประมาณ เดี๋ยวเราจะมาเติมด้วยน้ำวิสกี้ของเรานะครับ หรือจะมีเหล้าจีน หรือจะเป็นเหล้าขาวเหล้าสีเหล้าแดงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมใส่หรือที่พี่น้องจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือว่าสูตรใครสูตรมันแหละครับ ถ้าใครไม่ทานเหล้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อร่อยเหมือนกันครับพี่น้องครับ ในส่วนของน้ำล้างครกของเราละเลงลงไปครับพี่น้องครับ จากนั้นก็เอาฝาหม้อมาปิดกระทะไว้แบบนี้ เพื่อให้ไก่ของเรามีความเปื่อยแล้วก็ทานง่ายมากขึ้นนะครับ อันนี้เราจะตุ๋นจนเขาเปื่อยก่อน หรือว่าถ้าไก่บ้านของพี่น้องมีความเหนียวไม่มาก อันนี้ก็สามารถทานตามใจชอบได้เลยครับ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงชูรส แล้วก็มีซอสหอยนางรมครับ ตามไปด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็จะปาดน้ำปลาขอบกระทะแบบนี้เลยครับ ชิมไปด้วยนะครับ ระวังเค็มด้วยล่ะครับพี่น้องครับ เพราะก่อนหน้านี้เราโขลกกะปิไปกับพริกแกง วัตถุดิบที่เหลือของเราก็คือกระชายครับ ใส่ตามใจชอบเลยครับ แล้วก็จะมีพริกไทยอ่อน อันนี้ผมมีไม่เยอะ ผมก็จะเอามายีๆแบบนี้ให้เขากระจายไปทั่วกัด แล้วได้รสชาติของความเผ็ดหอมของพริกไทยเป็นสมุนไพรไทยที่ดีมากๆเลยครับ ตามไปด้วยใบกะเพราครับ ชอบเผ็ดมากๆ ใส่เยอะๆหน่อยให้เขาฉุนหน่อยครับพี่น้องครับ ผมเอามายีใส่แบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความหอมของใบกะเพราครับ จากนั้นโคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จแล้วล่ะครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านหรือว่าคั่วไก่บ้านแล้วแต่จะเรียกเลยครับ ผมชอบแบบน้ำแบบคลุกคลิกแบบนี้ เพราะเวลาเอาไปราดข้าวสวยร้อนๆสุดยอดมากครับพี่น้องครับ เป็นทั้งกับแกล้มแล้วก็กับข้าวนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูครับ วิธีการปรุงไม่มีอะไรยากเลยครับ ทำตามวิดีโอของผมได้เลยครับพี่น้องครับ มาครับจวดครับพี่น้อง
ขาวนิดหนึ่ง พี่น้องครับ พอได้แกล้มครับ เมนูนี้บอกเลยว่าเหมาะกับข้าวข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยร้อนๆนี่จบเลยนะครับมีพริกไทยด้วย อันนี้ผมก็ผัดแบบแบบตามสไตล์ผมอ่ะมันก็ไม่ใช่ผัดเผ็ดหรืออะไรหรอกครับ แน่นครับ
อาสิ่งละมักพัดพาลมหนาวเราสองหนุ่มสาว
เครื่องแน่น